ข้อค้นพบจริงๆเลยที่พอได้ทำงานอันนี้มันร่วมกับคนเยอะเนาะปกตินกอยู่กับแค่นักศึกษาค่ะแล้วก็พานักศึกษาลงพื้นที่ไปทำงาน แต่พอเรามาจัดให้มันเป็นกระบวนการที่มีคนคาดหวังผลลัพธ์ที่มันชัดเจนเพราะฉะนั้นหนึ่งคือมันยากแน่ๆ สองคือเราต้องเข้าใจทั้งตัวอสม ตัว นักเรียนไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะให้การวางกระบวนการมันชัดเจนแล้วก็สัมฤทธิ์ผลมากที่สุดค่ะ อันนี้เป็นความยากที่ที่ต้องทุ่มเทจริงช่วงเดือนแรกที่ทำนี่ตายกลับบ้านตายทุกวัน <laughs> ไม่มีเวลาทำอย่างอื่นแต่โชคดีที่ทีมทีมเยอะเอ่อทีมมีหลายคนแล้วก็พอช่วยกันแล้วก็อสมพร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะงั้นอันนี้สำคัญที่อยากฝากก็คือ เราต้องรู้ว่าทุกคนมีความแตกต่างงั้นไม่ใช่ว่าเราจะออกแบบกระบวนการอันเดียวแล้วใช้ได้กับทุกๆคนหรือใช้ได้ในทุกช่วงเวลาค่ะมันต้องปรับเปลี่ยนเนาะ ต้องเข้าใจในตัวเด็กเด็กที่วิ่งเล่นโซนๆบางทีเขาจับประเด็นได้เขารู้ว่าครูกำลังพูดอะไรอยู่แค่เขามีความหลุกหลิกอันนั้นครูต้องเข้าใจก่อนนะคะ อีกอันนึงเลยที่สำคัญของการไปทำงานเนี้ยบอกว่าทำงานชุมชนมา หก เจ็ด แปด ปีเนี่ย สู้ไม่ได้กับการลงไปทำงานชุมชนช่วง สามสี่ เดือนที่ที่ทำงานอสมเพราะว่า เราเข้าไปถึงตัวชุมชนจริงๆเราเข้าไปรู้ว่า แค่ในโรงเรียนเดียวกันก็เกิดกัน ก็ไม่เหมือนกันนะคะไม่รู้จะบอกอธิบายไงเด็กก็ไม่เหมือนกันทั้งๆที่อยู่โรงเรียนเดียวกันแต่อยู่แค่ต่างหมู่บ้าน แค่นั้นเองก็ต่างกันมากมายทั้งในบริบทของ ของครอบครัวฐานะครอบครัวฐานะความเป็นอยู่ความผูกพันในครอบครัวมันแตกต่างหมดเลยหรือบอกว่าเป็นกะเหรี่ยงกะเหรี่ยงเหมือนกันแต่ในความเป็นจริงกะเหรี่ยงต่างหมู่บ้านกันก็ไม่เหมือนกันนั้นเราลงไปเข้าใจชุมชนจริงๆ เลยอันนี้ค่ะเห็นภาพแล้วสามารถถอดบทเรียนตรงนั้นออกมาทำงานต่อได้ชัดเจนค่ะ เมื่อกี้มีเพื่อนแอบถามว่าเราได้อะไรกับงานนี้จริงๆต้องตอบว่าได้ความสุขเพื่อนบอกไม่ใช่สิความสุขไม่ได้มันเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเองบ้างสิ่งหนึ่งที่อยากให้กำลังใจอาจารย์ก็คืองานเหล่านี้ค่ะมันถอดมาเป็นบทเรียน สร้างเป็นงานวิจัยของอาจารย์เองได้แล้วงานวิจัยตรงนี้มันจะเกิดประโยชน์จริงๆที่จะส่งต่อกลับไปในชุมชนส่งต่อกลับไปในสังคมหรือแม้กระทั่งคนที่มาอ่านงานวิจัยเราที่เป็นคุณครูเขาก็จะเห็นว่าอ๋อกระบวนการพวกนี้มันนำไปใช้ได้จริงๆนะอันนี้ค่ะที่อยากอยากชวนให้ทุกคนลองกลับมามองว่าเวลาทำงานชุมชนมันมันไม่ใช่แค่ลงไปช่วยใครไม่ใช่เห็นว่าเขาด้อยกว่าเราต้องลงไปช่วยแต่มันสร้างงานที่มันเกิด impact ได้จริงๆแล้วมันจะอยู่ในสังคมได้จริงๆค่ะก็อยากให้กำลังใจทุกคนค่ะทำได้ค่ะแล้วลงไปช่วยชุมชนกันค่ะ
อยากให้กำลังใจคุณครูทุกคนนะคะรู้ว่าแบบการเริ่มต้นมันอาจจะยากค่ะแต่ว่าเชื่อว่าคุณครูทุกคนเนี่ยพร้อมจะทำเพื่อเด็กอยู่แล้วอะค่ะ แต่เราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนกระบวนการนิดนึงอย่างเช่นในโรงเรียนนะคะอาจจะเริ่มจากลองให้เด็กทำโปรเจกต์หรือว่า Active Learning เพื่อที่เวลาที่เขาอ่ะต้องไปอยู่ที่บ้านแล้วขาดการเรียนรู้จากโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะพอคุณครูส่งอุปกรณ์หรือว่าอะไรลงไปให้เขาก็จะได้มีความกระตือรือร้นอยากที่จะเรียนนะคะอย่างเช่นเห็นตัวอย่างของหลายๆที่ที่มีการฝึกเด็กทำโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วพอช่วงที่โควิดอย่างเงี้ยค่ะส่งอุปกรณ์ไปให้เด็กก็สามารถทำโปรเจกต์ต่อได้แล้วก็มีการถ่ายรูปส่งงานคุณครูมันก็จะเกิดนวัตกรรมการศึกษาหรือการเรียนการสอนวิถีใหม่ขึ้นได้จริงค่ะ แล้วก็ได้ฟัง ประเทศอื่นๆที่เกิดปัญหาหรือว่าอ่านบทความของเขาอะค่ะก็คือโควิดมันก็ถือเป็นโอกาสอะค่ะเพื่อให้เราเห็นโอกาสใหม่ๆสิ่งใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำอย่างตัวเองอย่างเงี้ยค่ะสอนแลบเคมี วันหนึ่งจะต้องมาสอนแลบเคมีออนไลน์ซึ่งมันก็ แลบมันต้องลงมือปฏิบัติใช่ไหมคะเราก็ต้องมาคิดต่อว่า ตอนนี้เราอาจจะทำรูปแบบนี้อนาคตเราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วสิ่งที่ตัวเองได้จากการทำงานนี้อะค่ะก็คือ ได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับคนที่ทำงานร่วมกันนะคะคือเราก็ได้รับความรู้จากคุณครูอาสาสมัครการศึกษาที่เราทำงานด้วยหรือว่า ประสบการณ์จากทางโรงเรียนเองค่ะที่อยู่ในพื้นที่ แล้วก็ได้เข้าใจ บริบทหรือชุมชน แล้วก็เห็นความร่วมมือของชุมชน ในรูปแบบที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นในการทำงานครั้งนี้ค่ะเราคิดว่าการทำงานต่อๆไปกับโรงเรียนมันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะ
จริงมนุษย์เกิดมาเพื่อเพื่อเป็นนักเขาเรียกนะนักท้าทายปัญหาอะไรใช่ไหมฮะ ดังนั้นพอเราเจอวิกฤตแบบนี้จริงๆแล้วมันทำให้เราเห็นช่องทาง อะไรบางอย่างมากขึ้น เพื่อเป้าหมายสำคัญคือเด็กทุกคนใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะเราเป้าหมายเป้าหมายคือที่เด็กนั่นแหละ เราจะทำไงให้เด็กไม่เขาเรียกนะ ไม่สูญเสียเรื่องของเขาเรียกนะการเรียนรู้ของเขาไปขณะที่เกิดโควิด ดังนั้นโอเคช่วงนี้ก็เป็นการทดลองบางอย่างอยู่เนอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องออนไลน์อะไรบางอย่างใช่ไหมครับที่ทำให้คุณครูพยายามอ่ะ ปีที่ผ่านมามันอาจจะยังไม่สนุกแต่ทีนี้มันสนุกขึ้นแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมผมก็คงเป็นกำลังใจให้คุณครูในการหาทางใหม่ๆมากขึ้นในการที่จะส่งเสริมให้ให้การเรียนรู้ของเด็ก มันมันไปได้ต่อแต่ยังไงก็ตามเรื่องของออนไลน์ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของ วิธีการจัดการเรียนรู้นะครับจริงๆแล้ว ผมยังเห็นภาพ การเรียนรู้ที่ถ้าเราตั้งเป้าว่าเด็กเป็นคนสำคัญในการเรียนรู้ แล้วก็ในยุคใหม่ๆอย่างนี้เนี่ย ความสำคัญคือจะทำไงให้เขาเป็น คนที่จะเรียนรู้ด้วยตนเองได้อันนี้คือสำคัญมากๆดังนั้นการออกแบบวิธีการอย่างเงี้ยฮะอาจจะต้อง หาทิศทางใหม่ๆที่เราสามคนคุยกันเมื่อกี้นะครับโดยใช้ concept อะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น transformative experiential learning project based ซึ่งคุณครูก็คุ้นเคยอยู่แล้วล่ะ แต่จะทำยังไงให้มันใช้ให้มัน work จริงๆ ตรงนี้มันสำคัญแล้วก็ ก็เป็นจุดท้าทายในระดับ ใหญ่ด้วยว่า ถ้าเรามีหลักสูตรโอเคไอ้แปดสาระที่เราใช้กันอยู่แหละและมีตัวชี้วัดอีกประมาณ เป็นเป็นแปดสิบตัวแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิด จะทำยังไงให้ เขาเรียกอะไรนะ ลองคิดใหม่ทำใหม่ที่ทำให้มัน วิชาเนี่ยมันมา บูรณาการให้เป็นโปรเจกต์อะไรบางอย่างและเด็กสามารถเรียนรู้จากตรงนั้นน่ะเชื่อมไปกับวิชาต่างๆได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะต้องใช้พลังของคุณครูครับ ในการทำงานร่วมกันเยอะขึ้น เราจะไม่ เราไม่อยากแบ่งแบบคุณครูเอกนั้นเอกนี้อีกแล้วอ่ะ แต่เราอยากเห็นคุณครูที่เอกบูรณาการอ่ะไม่รู้พูดยังไงนะครับที่มาเชื่อมต่อกันนะ ซึ่งจะทำให้เด็กเขาเรียนรู้อะไรบางอย่างที่มากกว่าสาระแต่มันเป็นเรื่องของตัว skill บางอย่างในการเรียนรู้ด้วยตัวเองซึ่งมันเป็นฐานสำคัญสำหรับ การเติบโตของเขา มันไม่ใช่ของเราอ่ะเนาะ ทำไงให้เขาเป็นเจ้าของการเรียนรู้ด้วยตัวเองได้อันนี้สำคัญมากๆแล้วไอ้คำว่า lifelong learner ที่เป็นเป็นภาพฝันที่เราอยากเห็นเนี่ยมันคงไม่ใช่แค่นิยายอย่างเดียวเพราะผมเรียนสาขานี้มาเรารู้สึกว่าเอ้ยเราพูดกันจนเยอะอะแต่ มันไม่ค่อยมีคนทำจริงๆนะครับเราอยากเห็นทั้งในระบบหรือนอกระบบเอง ที่อยากมาทำตรงนี้อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือเรื่องของ เรื่องของเด็กเนี่ยจริงๆแล้ว มันมีทั้งเด็กข้างในและนอกระบบและเด็กเสี่ยงหลุด จริงๆอาจจะต้องฝากงานคุณครูเพิ่มครับไม่รู้ถ้าเป็นคุณครูในระบบก็คือเรื่องของ การทำงานกับเด็กเสี่ยงหลุดให้เยอะขึ้นอาจจะต้องหา แพลตฟอร์มใหม่ๆ สำหรับเด็กกลุ่มนี้ด้วยเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้จริงๆแล้ว เขามีศักยภาพอะครับถ้าพูดง่ายๆนะ เราก็คงไม่อยากให้เขาหลุดจากระบบและเข้าสู่วังวนปัญหา จริงๆแล้วเขาน่าจะมีโอกาสได้พัฒนาตัวเองถ้าเรา จับปัญหาถูกจริงๆแล้ว ทั้งในระบบและนอกระบบต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับอย่างเช่นการจัดการรายกรณีอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งมันจำเป็นเพราะว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีปัญหาเชิงซ้อนเยอะ และมีปัญหาตั้งแต่เรื่องของระดับครอบครัวจนถึงตัวเขาเอง ถ้าเราทำงานดีๆเนี่ยมันก็จะช่วยได้เยอะมากในการช่วยเหลือเด็กนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพอ กลไกในเชิงมหภาคเนี่ย ต้องฝากไปถึงตัวภาครัฐอ่ะ จริงๆแล้วไอ้ตัวอะไรนะฐานข้อมูลเด็กเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรามีแบบโทษนะจับฉายมากอะ ทุกกรมมีฐานเรื่องเด็ก ไม่ว่าจะเป็นกรมเด็กเยาวชนกรมเด็กพิการใช่ไหมสพฐเองก็มี แต่ มันเหมือนไม่มาปลักกันสักที เพื่อเพื่อทำให้เราเห็นภาพว่าเด็กคนไหนจะเสี่ยงหลุดเด็กคนไหนหลุดไปแล้ว แล้วมันต้องใช้ความร่วมมือกันในการช่วยกันนะครับ นะจะด้วยด้วยรูปแบบไหนก็ตามนะสุดท้ายก็คือเรื่องของอสมการศึกษา ภาพที่เราอยากเห็น ตอนนี้ทางอาจารย์ทั้งสองท่าน ก็พยายามให้เห็นแล้วเฮ้ยมันทำได้จริงๆนะ แล้วดังนั้นถ้าเราเห็นได้เช่นนี้ จะทำยังไง ถ้าให้มันขยายมากขึ้น ไม่ใช่แค่เรื่องของมหาลัยแล้วใช่ไหมฮะไม่ใช่แค่เรื่องของ เอ่อ โรงเรียนแล้วแต่จะยังไงพวกท้องถิ่นจะมาทำงานด้วย ตรงเนี้ย ซึ่งอย่างที่บอกไปที่ผมเสนอตอนท้าย ถ้าคนเป็นอาสาสมัครจริงๆเนี่ย เขาน่าจะอยู่รอดได้บ้าง กับการทำงานแบบนี้ดังนั้นเรื่องสวัสดิการเป็นสิ่งสำคัญสำหรับกลุ่มนี้ซึ่ง อาจจะต้องมองไปถึงว่าภาครัฐ จะต้องมานั่งคุยกันน่ะ ถ้าอยากเห็นภาพ คนมาช่วยจัดการศึกษาได้ทุกฝ่าย แล้วเราจะ support เขายังไง อันนี้สำคัญอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ภาครัฐต้องคุยกันนะครับ